เฮียลือเลยไม่ได้ไปว่าเลยไม่ได้มาแล้วจะเจอกันได้ยังไง
อ๋อไม่เจอกันเลยอ๋อไม่เคยคุยกันเลย นานๆจะเจอกันทีใช่ไหมม่า
เออ
เอาแล้วคนนี้คือใครอะม่า
หืม
คนเนี้ยเป็นใครอะ
กี่ก็
เนี่ยอ้ว อ้วเป็นใครอะ
ก็เลยเชียร์เลยเนี่ย
ใครอะ
อะไรอ่ะ น้อง น้องสาวอ่ะ
อ๋อน้องสาวอาม่า
อืม
ชื่ออะไรอะคะ
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้จักน้องสาวตัวเองแล้ว <laughs> เปลี่ยนสถานะแล้ว
น้องสาวรักของว่านะนี่
โอ้ยน้องรักเลยใช่ไหม
อืม
โอ้ยดีจังเลย น้องรัก จำชื่อไม่ได้เนี่ยนะน้องรัก <laughs> ไม่รักจริงอะสิ
รักรัก